แต่ดอกไฟพอละวันละวันละจากบ้านนั่นแล้วแต่ของลูกพอเราไม่เปรียบไก่ผู้เก่าก็ยังพอบางว่าหกถึงสั่งอะไรไม่น้องใครเขาบ่อยคำมาและละอ้อยน้ำตาไปกับมันเสียเลย ใจเอ่ยมาทำกันชอบไม่จะพ่อจงบอกให้เขาขึ้นมาหน้าคนไทยแม้ว่ามีคนไทยเขาสิเดินผ่านมาก็มาเพียงมือละคือละบาดจองผมกับเจ้าองค์พ่อไม่สั่งวันไปหลักพระเงื้อเงื้อให้นำเออเงื้อให้นำเออ คอนซ่อนอีแม่หนาเวทีเด้ฝนตกก็ยังอยู่น้ำกันบ่หนี ฝากพี่ต้นน้องอีกจังหนึ่งผลงานก่อนลองก่อนลำกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะอย่าดึงนะผู้บ่าวเด้อโอ้ยจะเป็นคนมากไข่หลายเนาะ จังไปหลอยหอมกันในดอกหอมหนาเวทีผัวข่อยสิเห็นเด้ ขอบคุณค่ะ ลาจังมาเปิดตากัง ลาจังมาเปิดทากันมาโลอังทางสิไป ลาคิดเห็นชายคนคอยที่จอยตายละเด้พี่ ลาคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อจังมาลำให้คิดน้ำแต่ทั้งอายน้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้า ลาคันมาจริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา ละตั้งใจมา เนาะเพื่อ หรือว่ามา แค่ลวง คนไหนยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยเร็ว โอ้ยได้ใช้เหลียวบังฟ้าไม่ข้าคอยต่ำเหลียวบังฟ้าไม่ข้าคอยต่ำที่แต่น้ำตั้งอายผู้ใดใดผมแย้งคนปากเกี่ยงใจเพียงบ่นาฟังคำจากมามาตะตอยเลี้ยวมาต้อยมาอ่อยมาลำเลี้ยวมาต้อยมาอ่อยมาลำคิดแต่คำที่เบาไว้แรงเศร้าบ่ลืมเสียงเติมเติมคนตาเป็นแถวเหลียวบังแววสายตาพาอุ่นคนไกลคุณไก่โทมากับใครคนไกลคุณไก่โทมากับใครไก่แดงไม่หายมีจ้อยไปแล้วบ่มาสัญญาก็เป็นแค่ลมปากแต่บอกว่ารักแต่บอกว่าห่วงหายังจำละทุกคำที่บอกก็คิดว่าสิ่งมาหลอกไอ้เจ้ามานอกสายตา วันก็วันแล้วก็มาแปรเปลี่ยนมาหลอกในโลกก็เปลี่ยนจนเรียนพบวิชาสิ้นเติมก็มาเติมน้ำตาสิ้นเติมก็มาเติมน้ำตาอยู่ใกล้ๆกันละนั่งน้ำตาดิยิ้มแค่ข้าวน้ำตาเฮาไม่เคยยิ้มแทนข้าวน้ำตาเฮาไม่เคยเงื้อมาไหนแล้วไอ้บ่มาไกลไกลฟังแค่กันฟังอย่าได้ห่างเมื่อนี้หรือว่าเป็นวิธีบอกลาของอายใจเอ้ยใจใจไม่ใจละสังมาละลืมส่งใจไม่ใจใจไม่ใจละสังมาละลืมส่งหรือไปหลงคนยองแต่ลืมน้องผู้คอย ใจลอยไปกับสายลมโอ้โห บอกข้าวคนไกลเข้ามาแค่ที่ไอ้เคยหวังมาได้มาลืมสัญญาปล่อยผ่านอะไร กันอายบ่สนใจ กันอายบ่สน ใจดอกน้องส่งไปก็เหงาเขาเลยผ่านคนผู้ท่าลำตามาหกรวยคนผู้ท่าลำตามาหกรวยขอคนรวยเขายังมาลืมน้องผู้คงไปมีใจมาลาปล่อยใจนี่เขามาจีเคยว่าละร่วมนั่งมาลุมผมไปคมคมไปคมมาลาผู้คมบางเรือคุ้มไปคมมาจากผู้คมบางเรือหยอดกับเรือหยอดไอ้ว่ามาไกลกันแน่หรือมาไกลกันนอกพี่คนไกลหรือมาไกลกันนอกพี่คนไกลน้ำตาไหลซ่อมทางก็บอกพี่ชายบ่มาพอบ่าวพี่ชายบ่มาพอ
แดนเซอร์สาวสวยกรี๊ดหน่อย
ป้า
พ่อลืม
สาวสวยตัวเนี่ย
พ่อลืมข้าวมาเป็นไม่ยิ่งเป็น แดนเซอร์ผู้ชายได้นี่ แต่ว่าเสียงบางอันนี่มันแมนเลยนี่
อันนี้จะเป็นสาวสวยค่ะไอ้
มาแล้วมาแล้วสาวสวยลูกสาวลูกสาวออกมา มื่อนี้ฝนตกกะสิคือไก่ตกน้ำในจักหน่อย
เอาว่าคือแหม่ ฝนไหลอยู่ฝนไหลอยู่ ฝนดังหยังนี่ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พาน้องไพรว่าไกลกันจาก
ธรรมราใสได้นี่
งานแข่งเรือบ้านน้อง
บ้านทาเพิ่ง
งานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์ยกคนคนคอยพี่พายอย่างน้อยถึงตา เรือลำที่มัวลายน้องพี่พายทุกทุกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายก็กลัวเพล เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งบางเลย ถ้าไอ้แพ้ก็ลงแน่ๆที่อยากเคย อยากสบตานึกอายขอมองบนเพลินอยากสบตานึกอายขอมองบนเพลินดูกันเนินเนินดูนานนานคอยเว้ากัน
บ่ต้องไปแข่งเรือบ้านน้องหอยดอก
ไปใส่ค่ะอาย
ยกคำมาล่าใสเพิ่นก็มีงานแข่งเรือไงคือกัน
แม่บอกค่ะ
แมน
ใจเกินร้อยมากคู่ปีป่ะเนี่ย
ก่อนออกพรรษานี่มาโลดฉลองงานแข่งเรือ
ป้า เมื่อแข่งเรือดังก็ฮอดกัน ดังก็ฮอดกัน ลาอย่าได้เมื่อยสื่อมาเคยลักหัวมาโอบคอพี่ชายเชียร์จน ก่อนไปนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเลิกย้ำเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเลิกย้ำเรือจะเข้าแข่งขันรำแรงกัดกันทุกคนต้องเอาธงชัย ไอ้เมียว่าอยู่คือเบาแห้งแค่นอ
มีโอกาสเด้
กัดใจละกัดฟังกัดเดียวด้วยกัดใจละกัดฟังละกัดเดียว ยังพาเท่านี้ต่อพี่สองนี้ขอเตือนในอายบอกว่าให้แน่ถ้าให้ได้จะไม่ให้เป็นเรื่องคนพี่พี่สามสี่ให้เป็นเรื่องคนอื่นหากได้สามพื้นแผ่นดินกวางแผ่นดินเออ กวางเออ
เสียงหนาเวทีดังๆนี่จ้า พายเรือลูกพายเรือ
โอ้ยแดนเซอร์ก็ม่วนจอย
มามามา มานั่งพ่อ มานั่งพ่อ พี่น้องผมมือสดๆเด้ บิวจิตครับ โมเมนจิตสัมผัสเนี่ย
กิจริยา
ว่ามันเป็นพี่น้องกับอาจารย์นิวจิตสัมผัสบ่แม่น
บอค่ะพี่อาย สวัสดีค่ะพี่อาย
มึงอย่ามาเว่าหวานปานนี้เด้อหน้าสาวนี่กูบ่เรียกเด้
อุ้ย ยี่สิหาเบาหาวาหลายตอนหนาคนหลายๆก็ได้
เออ
พี่อาย
ทั้งขาดแค้นโดนละเด้
เอามานี่มานี่เอี่ยไปใส่มานี่พี่อาย
มันนี่อยู่อยู่เอียงก่อนอยู่เรื่องนกท่า
โอ้ยเรื่องนกท่า
อยู่บอกไกลกันปันไดดอกแต่ว่างานมันช่วงเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
เออ
พี่น้องคะ เอาก็เป็นเสียงค่อยๆจังไหน
บ่แม่นเดี๋ยวนี้มันต้องสิ
จังไหน
เอื้อยครับ
โอ้ โอ้
เอื้อยครับ เอื้อยครับ ปาดอันเอื้อยได้เงินเดือนหลายปันไดแล้วครับ
เอื่อยครับจังสี่ตัว
เอาว่าว่าว่าสาธิตด้วยเกบิว
เอื่อยครับ เอื่อยลืมกระตาหมากครับ
ส่วนมากพี่สาวบอยสิริชัยนี่หรือว่าเอื้อยนี่สิมิตรรุ่นได้เงินเดือนแล้วเด้
ค่ะแมนบอ
อันเงินเดือนหกร้อยนี่ขั้นต่ำส่วนมากสิเจ็ดร้อย ขวัญใจไว้เกษียณผู้สาวเก่านี่อยู่บ้านท่ากลางท่าเพิ่งเด้
ไม่จะมาหาเบาเบาไปหาไปเบาทุกที
เอาแม่นี่ดีตัวได้เงินเดือนเจ็ดร้อยแล้ว
บอก
เกิดก้อนแม่พุ่นน่ะ
เป็นผู้สาวเก่าสมัยตะกี้
แมน
เขามาบ้างมาเนี่ย
มา ก้อยใครเพิ่นได้เห็ดเอียงก็เห็ดละโงกมาฝากเด้เอาเห็ดละโงกมั่งแต่บ่ายสามบุญคำมาจังนี่จังว่าโอ้ฝนมาดืดเทือดเท่ามาข่อยเมื่อก็เด้อพะนาวา
บอก แมนบอก เอาจังสี่ไอ้คันว่าผู้สาวเก่าเจ้าอยู่นี่คอยเตรียมเพลงมาให้พร้อม
เพลงหยัง
คนบาปที่ฮักอ้าย
บาปกระสร้าง
เออ
กันฮักกันได้เสมอแม่นบ่
แมน
อันเป็นผัวเขาเด้ผัวเขาเด้นี่ผัวเขาเด้
เอามันบ่ได้ย่านได้ละกันยังว่าคนบาปที่ฮักอ้าย
ผัวเขาก็บ่เรียกเด้
บ่เลิกแล้วมันบ่ได้หักค่าไว้เนาะ
ตายแล้ว ป้านมันนี่มันคือเก่ง <laughs> มูเจ้าอย่าไปบอกให้เมียใครฟังเด้อ
บ่บอกจังไหนยกโทรศัพท์แท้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 ทายฮอดอัน พี่อันพี่สาวแล้วไป
มันนั่งเครียดง่ายอยู่เมื่อนั้นมึงเห็นบ่
ว่าอย่าเสียมาหาเรา
เออกูติงคิงแล้วมาได้ มาบอกมองมันสิมวนไปนานี่พี่น้องทำบุญกับทั้งคณะผู้จัดนะช่วงนี้
ค่ะ
บิวจิตรจริยาออกมาเตยการกุศลนะเดี๋ยวเสียน้องๆออกไปแพร่ปัจจัยจากพี่น้องช่วงนี้เลยจังสิบ่ได้ไปขันเวลาพี่น้องในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนอยู่น้ำอยู่น้ำอายในช่วงล่ำบ่เนี่ย
ค่ะ จ้า นะ
อยู่น้ำอายช่วงล่ำบ่
ให้เป็นนางเอกว่ากันให้เป็นนางเอกสิอยู่เด้
โอ้ย
เจ้าล่ำเจ้าล่ำเรื่องอย่าง
ลูกบัง ลูก ลูกบังอยากเป็นนางเอกแล้วบ่บังหน้าเจ้าของเนาะ
เอาของแปลกแม่แปลกไหม
หน้ามันเป็นแต่เป็นโตโกงเบงเสีย
บอยสิเป็นนางเอก
เบิ้งเสียงเป็นแต่ด้าผัวดีให้
บอลา พี่อายก็เมาไป
เอาช่วงนี้ใกล้การกุศลนะฮะไอพี่น้องทำบุญแล้วก็มวลต่อกับบิวเจเจรี่อาจจะสองชั่วโมงเลยเด้ออาจไปใส่ชุดเพจก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ